สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ พบกันนะครับกับช่องบ้านสวนปลายน้ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะพาท่านมาชม กล้วยสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ชื่อว่ากล้วยเทพรส นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งทางภาคอีสานนะครับก็เรียกว่า กล้วยพาโล นะครับ วันนี้ออกเครือมาสองต้นให้เห็นนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ กล้วยปลีหายนะครับ ชาวบ้านเขาเรียกกล้วยปลีหายเพราะอะไรครับ เพราะว่า ต้นกล้วยสายพันธุ์นี้นะครับจะออกปลีได้สองลักษณะนะครับ ลักษณะแรกนะครับก็ จะมีปลีออกมาตามปกตินะครับ นะครับมีปลีออกมาตามปกติ แล้วก็ จะค่อยกลายเป็น ผลนะครับจะกลายเป็นผลทีหลังนะครับ แต่ตอนหลังก็จะไม่มีไม่มีปลีเหลือเลยนะครับเนี่ย เหมือนมีใครมา เด็ดออกไปแล้วนะครับไปตัดมาตัดออกไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีปลีเหลือเลย นะครับ อ่าเขาเรียกกล้วยปลีหายนะครับลูกจะใหญ่มากนะครับ กับลักษณะที่สองนะครับ ก็จะ มีผลออกมานะครับ ตรงกลางลำต้นเลยนะครับ โดยไม่มีปลีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับอีกต้นถัดไปนะครับ เนี่ยครับ ผลออกมากลางลำต้นเลยนะครับ ลูกใหญ่มาก น่าจะลูกละ เกินครึ่งกิโลนะครับ ลูกหนึ่งก็น่าจะ เจ็ดแปด ขีด นะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ จากตรงนี้นะครับคำนวณแล้วก็ประมาณเท่าข้อเท้านะครับ ความยาว นะครับ หกถึงแปด นิ้วนะครับได้นะครับ เนี่ยครับ ลูกใหญ่มาก นะครับ ตำราบอกว่าเป็นกล้วย ตานีนะครับ สายพันธุ์หนึ่งนะครับคล้ายๆกล้วยตานี ลักษณะเด่นของเขาคือใบจะแข็งแรงหนานะครับใบหนา ต้นสูงใหญ่นะครับ เป็นกล้วยป่าสายพันธุ์หนึ่ง นะครับ เป็นกล้วย ป่าแล้วก็เป็นกล้วย โบราณนะครับ หายาก ต้นนี้ได้มาจาก เพื่อนนะครับ แบ่งปันมานะครับได้มาต้นหนึ่งนะครับก็ มาปลูกไว้ นะครับก็แตกหน่อออกมามากมายนะครับ หน่อเยอะมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็แยกออกไป นะครับไปปลูก เพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุเรียนนะครับ นะครับ กล้วยเทพรสนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะ สูงถึงประมาณหกเมตรได้นะครับ ถ้านับที่ใบนะครับถ้าเฉพาะตัวลำต้นเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่เมตรนะครับสี่เมตรกว่าๆครับ ครับเดี๋ยวไปชมที่สวนทุเรียนกันครับว่า กล้วยต้นนี้นะครับเหมาะที่จะนำมาเป็น กล้วยพี่เลี้ยงให้กับทุเรียนหรือเปล่าเพราะว่า จริงๆแล้ว การปลูกทุเรียนก็มีหลายท่านนะครับ พูดต่อต่อกันมาว่า กล้วยน้ำว้านะไม่เหมาะจะเป็นกล้วยพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่า มีลักษณะของการตายพรายนะครับ ซึ่งการตายพรายตรงนี้ก็จะอาจจะลุกลามไปถึงต้นทุเรียนของเรานะครับ ทางแอดมินก็เลย ทดลองนำกล้วยนี้มาเป็นกล้วยพี่เลี้ยงให้กับทุเรียนนะครับ ก็ปรากฏว่า โตเร็วนะครับโตเร็วแล้วก็ทนทานมากนะครับ เดี๋ยวไปชมกันที่สวนทุเรียนครับผม ครับมาดูต้นนี้นะครับ ซึ่งแอดมิน เอามาปลูกในแปลงทุเรียนนะครับ ซึ่งหวังจะให้เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ให้กับทุเรียนนะครับ อันนี้ปลูกประมาณสามเดือนนะครับ รดน้ำตอนครั้งแรกนะครับครั้งเดียว นะครับเนี่ยมีหน่อมา หกหน่อนะครับ หกเจ็ดหน่อแล้วเนี่ยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ และใบก็ทนทานนะครับ ทนทานต่อแรงลม นะถ้าเป็นกล้วยอื่นนะครับก็จะ ช่วงนี้ลมหนาวเข้ามานะครับก็จะ ใบก็จะแตก นะครับ ใบแตก นะครับส่วนด้านนู้นนะครับก็ อันนี้ลงทีหลังนะครับลงทีหลัง ก็ค่อยๆแยกหนอมานะครับขยาย นะครับหวังว่า จะ เป็นร่มเงานะครับจะได้เอาสแลน ตรงนี้ออกนะครับ ทุเรียนก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ทีนี้กำลังแตกยอด นะครับกำลังแตกยอดใหม่ ก็มีใบเป็นเชื้อราบ้าง นะครับใบจุด ครับก็ มาคอยดูกันนะครับว่า กล้วย สายพันธุ์นี้ นะครับเมื่อนำมาใช้ปลูกเป็น กล้วย พี่เลี้ยงให้กับทุเรียนเนี่ยนะครับ มันจะมีผลอะไรกับทุเรียนบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆคือต้นสูงมากนะครับ น่ากลัวว่าจะต้องหาไม้มานะครับพยุง ลำต้นไว้นะครับกันล้ม นะครับถ้าไม่งั้นล้มมานะครับทับต้นทุเรียนเนี่ย นะก็คงจะฉีกนะครับต้นจะฉีกเสียหายได้นะครับ แต่ว่าความแข็งแรงนี่ผ่านนะครับ แต่รสชาตินะของกล้วยพาโลนะครับ ก็ เห็นบอกว่าเอาไปใช้ใน ใช้เผานะครับ เผาทั้งเปลือกนะครับย่างทั้งเปลือก แอดมินลองย่างดูนะครับก็จะมี ความฝาดอยู่มากนะครับมีความฝาดอยู่นะครับ ก็เป็นกล้วยป่าสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับว่า จะทนต่อความแห้งแล้งได้ดีแค่ไหนนะครับ นะถ้าทนแล้งได้ดีเนี่ยนะครับก็จะผ่านนะครับ ก็เหมาะสมก็ พี่น้องก็จะเอา สนใจก็ ทดลองเอาสายพันธุ์นี้ไปปลูก ดูนะครับ นะครับแล้วก็เมื่อทุเรียนของเราต้นโต อีกระยะหนึ่งนะครับเราก็ค่อย ขุดออกหรืออะไรนะครับ แต่เบื้องต้นก็คิดว่า มันคงจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับ ผืนดินบริเวณนี้นะครับ ช่วงหน้าแล้งก็คงจะช่วยได้เยอะนะครับ บังแดดในตอนบ่าย นะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นทุเรียนที่ เสริมรากมานะครับ นี่ครับเสริมรากมา ที่เห็นขาวๆนี่คือ เอายามาทา นะครับ กันด้วงหนวดยาวนะครับ มา กินเปลือกนะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งจะฟื้นมาจากอาการใบเหลืองนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา รับชมนะครับ ก็หวังว่าท่านคงจะได้ประโยชน์นะครับจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับยังไงก็ฝากท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้กด ติดตามนะครับ ก็ฝากท่านกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเรานะครับ บ้านสวนปลายน้ำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ